สวัสดีครับ ผมเกมจาก ICU Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำ Paper Cut เกี่ยวกับตึกร้างบ้านช่องนะครับ ซึ่งในภาพที่ผมนำมาโชว์นะครับ เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ ผมอาจจะไม่ทำตามนี้ก็ได้ เพื่อไม่รอช้านะครับ ผมก็จะขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา อันนี้ผมขอทาบแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าผมทาบแบบมากเกินไปกลัวเขาหาว่าผม Copy เอานะครับผมหลังจากที่วาดสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ เราก็มาดูลักษณะของพวกบานหน้าต่างนะครับ ว่ามันมีช่องประมาณไหนเล็กใหญ่ขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะสมมติวาดหน้าต่างขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ เล็กไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนสี เป็นสีฟ้าก็ได้ แล้วผมก็เอามาวางใส่ บนสี่เหลี่ยมนะ คราวนี้ผมก็ทำการ กด Alternate ค้างแล้วลาก มันก็จะได้ Copy สี่เหลี่ยมสีฟ้ามา 1 อัน คราวนี้ถ้าผมจะ Copy อีกทีหนึ่งล่ะ ผมจำเป็นต้องกด Alternate ค้างแล้วกดลากไหมครับ อาจจะไม่จำเป็นนะครับ ถ้าต้องการ Copy อีกครั้งนะครับ ให้เรากด Ctrl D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  ไปเรื่อยเลยนะครับ เราก็จะได้บานหน้าต่างออกมาแล้ว คราวนี้ให้เราเลือกกรุ๊ปเฉพาะบานหน้าต่างสีฟ้านะครับ โดยการกดคลิกค้างไว้แล้วกด Shift ค้าง Shift ค้าง Shift ค้างแล้วคลิกนะครับ Shift ค้างแล้วคลิก Shift ค้างแล้วคลิก เราก็จะได้บานหน้าต่างทั้ง 6 บาน คราวนี้ให้กด Ctrl G เราก็จะได้กรุ๊ปบานหน้าต่างนี้ออกมาแล้ว ถ้าเพื่อนๆก็ว่า center ของชุดบานหน้าต่างนี้กับตึกด้านหลังนี้จะไม่ตรงกัน ให้เราคลุมทั้ง2ชิ้นงานนี้ แล้วให้เรากด Align Align to Selection จากนั้นมาคลิกที่ Horizontal Align Center ทั้งชุดนี้กับสี่เหลี่ยมด้านหลังก็จะอยู่ตรงกันแล้ว ต่อไปให้เราทำการ Copy บานหน้าต่างนะครับ ลงมาเรื่อยๆเลย โดยการกด Alternate ค้างแล้วคลิกบานหน้าต่างแล้วลากลงมา ปล่อย พอปล่อยเสร็จปุ๊บ ถ้าเราต้องการ Copy ต่อให้ทำยังไงนะครับ ให้เรากด Ctrl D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  Dog Ctrl D Dog ไปเรื่อยเลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะวาดกันเองนะครับ ตึกใครตึกมันนะครับ คราวนี้เสร็จแล้วเราจะเจาะรูยังไง วิธีการเจาะรูโดยปกตินะครับ ให้ทุกคนคุมทั้งหมดครับ แล้วกด Shift M กด Alternate ค้าง แล้วกดลบ กดลบ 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 ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราเมื่อยนิ้วมาก ผมก็เลยจะบอกวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้เรากดกลับไปก่อน อีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เราดูว่าบานหน้าต่างเนี่ยมันอยู่ข้างบนหรือยัง มันอยู่ข้างบนสีเขียวหรือยัง ถ้ามันอยู่ข้างบนพื้นที่สีเขียวแล้วใช่ไหมครับ ให้เราคลุมดำไปที่คำสั่ง path finder แล้วกด minus front เห็นไหมครับ minus front ป้าง เห็นไหมครับ มันก็จะเจาะหน้าต่างออกให้หมดเลยนะครับ ต่อไปให้ทุกคนลองวาดตึกอื่นๆดูสัก 2-3 ตึกก็ได้นะ โอเค เรามาวาดไปพร้อมกันเลย ถ้าเพื่อนๆต้องการรวมชิ้นงาน 2 ชิ้นนี้เข้าด้วยกันนะครับ เราจะคลุมดำแล้วไปที่ path finder กด Unit ครับมันจะเป็นการรวมชิ้นงานเข้าด้วยกัน จากนั้นถ้าเราต้องการทำหน้าต่างล่ะ ทำยังไง ก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาเหมือนเดิมครับ กะกะเอา หรือว่าเราก็ไปหา reference มาอ้างอิงก็ได้นะครับ มันจะได้ดูสมจริงหน่อย อันนี้ผมขอกะเอานะครับ กลัวเขาหาว่าผมก๊อปนะครับ โอเค พอเราทำหน้าต่างอะไรเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลุมดำแล้วก็ไปที่ path finder แล้วกด minus front นะครับ เพื่อเจาะรู แล้วก็ตึกอันที่2แล้ว ต่อไปก็จะทำตึกอันที่3โอเคครับ ตึกอันที่3เสร็จแล้ว คราวนี้ผมก็จะมาลงสีให้เหมือนลักษณะที่เป็น paper cut นะครับ ในการเลือกลงสีหรือทำ paper cut นะครับ ให้เรามาเลือกว่าเราจะทำ paper cut แบบไหน อันนี้ที่ผมเคยสอนมาแล้วใน EP ที่ 6-1 ว่า paper cut มันมีกี่แบบ ผมก็จะขอเลือกทำแบบนี้แล้วกันครับ แบบที่ 4 โอเคนะ แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราทำยังไง ให้เราลงสีจาก fill ธรรมดาเป็นแบบ gradient โดยการคลิกตรงนี้ จากนั้นเราก็ไปหา reference หรืออะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับกระดาษหรือว่าเป็นสี Pantone แบบ gradient สีพาสเทลแบบ gradient นะครับ ในเว็บไซต์ต่างๆ อันนี้ผมก็หามาจากเว็บ Pinterest ครับ ผมลืมเอาอ้างอิงเข้ามา นี่ผมจะขอใช้สีเขียวนะครับ ให้เราคลิกที่ตึกอันแรกนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าสี gradient มันโชว์อยู่2สี เป็นสีขาวไล่จนไปถึงสีดำ เห็นไหมครับ หรือกด G เช็คดูก็ได้ สีขาวไล่จนไปถึงสีดำ ให้เราเลือกสีขาวนะครับ มันจะโชว์วงกลมสีฟ้าดูนะครับ เวลาเราเลือกมันจะโชว์วงกลมสีฟ้ารอบๆ ให้เราเลือกสีขาวก่อน หรือว่าสีดำก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมขอเลือกสีขาวก่อน พอเลือกเสร็จปั๊บ ให้กด Color Picker ดูดสีเลยนะครับ ก็ดูว่าตรงไหนมันสว่างตรงไหนมันมืด ให้เรากดดูดสีไป กดเสร็จแล้วเราก็มาดูดสีตรงที่เป็นสีดำนะครับ ให้เราเลือกสีดำ กด Color Picker แล้วก็มาเลือกบริเวณที่มันรู้สึกว่าเข้มขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เราก็ลากไปตามทิศทางแสงของเรานะ อันนี้ผมจะลากแบบมั่วๆไปก่อน ในที่นี้นะครับ ทิศทางแสงที่ผมลากก็คือ ผมจะลากจากซ้ายไปขวา สว่างไปมืด จากนั้นให้พวกเราทำการแบ่งครึ่งนะครับ เห็นไหมเหมือนอันนี้ สว่างอยู่ฝั่งหนึ่งมืดอยู่ฝั่งหนึ่งตามทิศทางแสงของเรา งั้นผมขอ Copy รูปนี้อีกรูปหนึ่งนะครับ เพื่อสร้างส่วนที่เป็นเงาดำนะครับ กด Ctrl C Ctrl B คลิกขวาครับ กด Arrange Bring to Front จากนั้นเราก็ใส่สีแบบ Fill ธรรมดานะครับ เปลี่ยนจาก gradient เป็นแบบสีแบบ Color หรือแบบ Fill ธรรมดา แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำ พอเปลี่ยนเป็นสีดำปุ๊บ ให้เราทำการแบ่งครึ่งตึกนะครับ โดยการใช้ตัวนี้ครับ Pen Tool มาแบ่งกึ่งกลางโดยการลากจากกึ่งกลางผ่าจนไปถึงท้ายสุดของตึกเลยนะครับ เราก็จะได้เส้นแบ่งกึ่งกลางของตึก เราลองเปลี่ยนสีดูก็ได้นะครับ เพื่อให้มันเห็นสีได้ชัดเจน ผมขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน จากนั้นเราจะแบ่งครึ่งตึกยังไง ให้เรากดคลิกที่ตึกสีดำแล้วก็เส้นแบ่งนะครับ โดยการกดชิปค้างไว้ ต่อไปให้เราไปที่ path finder กดอะไรครับ กด divide นะครับ มันก็จะแบ่งครึ่งตึก 2 อันนี้แล้วเห็นไหมครับ เป็น 2 ชิ้น ฉะนั้นให้เราลบฝั่งซ้ายออกนะครับ โดยการกด direct selection tool หรือกด A ก็ได้นะครับ กดคลิกไปแล้วกดคำว่า delete เห็นไหมครับ มันก็จะได้ฝั่งที่เป็นเงาแล้ว คราวนี้มันดำเกินไปให้ทำยังไงครับ ให้เราคลิกนะครับ รูปนี้แล้วกดปรับ optical หรือว่า เอ้ย ไม่ใช่ optical แล้วกดปรับ opacity นะครับ ให้ลดลงตามความเหมาะสมของเรา ผมจะลองปรับสัก 30 ก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเวลาแสงตกกระทบกับวัตถุนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร ผมก็ไม่รู้มันจะมีขอบขาวหรือว่า rim light ที่เป็นสีขาวตรงขอบของตึกนะครับ แล้วก็จะทำการสมมุติขอบขาวขึ้นมานะครับ โดยใช้วิธีการหลอกตานะครับ เราไม่ต้องทำแบบเนียนกริบก็ได้นะครับ ก็คือให้กด Copy ตึกสีเขียวนะ เฉพาะตึกสีเขียวนี่นะครับ กดคลิกที่ตึกสีเขียวโดยใช้ลูกศรสีดำเนี่ย selection tool กด Ctrl C Ctrl B เพื่อ Copy อีกทีนึง กดลูกศรขึ้น 1 ครั้ง กดลูกศรซ้าย 1 ครั้งนะครับ แล้วเปลี่ยนสี ให้ เป็นแบบ Color หรือ Fill ธรรมดา ให้เป็นสี ขาว หรือว่า สีเขียวอ่อนๆก็ได้นะครับ เพื่อให้มันไม่มีความต่างสีกับตึกมากเกินไป ผมก็ลองเขียวๆอ่อนๆนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้ถ้ามันรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้วก็สามารถขยับปรับแต่งตามความเหมาะสมได้ครับ ประมาณนี้ โอเคนะ พอเสร็จแล้วทำยังไงครับ ให้เรากด คลุมดำทั้งหมดของ ตึกนี้กด Ctrl G เพื่อกรุ๊ปมันไว้ ต่อไปตึกที่เหลือให้เราทำแบบเดียวกันเลยนะครับ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะ โอเคครับ ทั้ง3ตึกของผมก็เสร็จแล้วเพื่อนๆเสร็จกันหรือยัง ถ้าเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลองมาจัดวาง ตามใจชอบได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่ได้เอาไปขายหรือว่าอะไรเราก็ลองมาจัดวางเล่นๆกันดูก่อน เพื่อความสนุกสนานของเรา โอเค นี่นะครับ ลองเปลี่ยนสีพื้นหลังดู
ตึ๊บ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 
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ครับผมก็ลองมาจัดวางดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากใส่เงาหรือว่าเล่นสีเงาอะไรก็ แล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เงาให้ดู ผมขอล็อก background ไว้ก่อนนะครับ มันจะได้ทำงานง่ายขึ้น ผมก็จะใส่เงาเข้าไป โดยการกด Effect Stylist ไปที่Drop Shadow ปรับ Optical ลงสักหน่อย สัก 50 ก็ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเวลาใส่เงาแล้ว พอใส่เงาเสร็จนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะแปลงเงานะครับ ให้เป็นแบบ เขาเรียกว่า mesh นะครับ เพื่อทำให้ส่งผ่านเว็บ stock ต่างๆได้นะครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ ให้เราลองกดกลับไปดูนะครับ การใช้ Square Mesh หรือ Mesh สี่เหลี่ยมในการทำเงานะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเงาของเราที่เป็น Drop Shadow ธรรมดานะครับ มันก็จะกลายเป็น Mesh แล้วนะครับผม ต่อไปแล้วก็ปรับแต่งตามใจชอบของเรานะครับ โอเคครับ คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ หรือว่ามีคำแนะนำต่างๆ สามารถบอกผมเลยนะครับ ทั้งดีหรือว่าไม่ดียังไงก็ขอให้บอกนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
ถ้าทุกคนชื่นชอบช่วยกดไลค์และ Subscribe ส่วนถ้ามีคำแนะนำหรือคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ในคลิปถัดไปนะ ผมจะลองมาหมุนตึกเหมือนที่เพื่อนๆเคยถามผมไว้นะครับ นี่ครับ หมุนตึกหมุนต้นไม้หมุนอะไรนะครับ อันนี้อาจจะเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้เหมือนกัน เป็นวิธีการใช้ rotate เหมือนที่เพื่อนๆเคยทำกันนะครับ แต่ว่าผมจะเอาไอ้ rotate tool นี่มาประยุกต์ใช้ในการหมุนภาพนะครับ ถ้าทุกคน สนใจยังไงก็ขอให้ติดตามกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ